ก่อนจะรับชมคลิปและสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ช่องกิมตลาดพลู Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นพระบูชานะครับหลายท่านอาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับหรือหลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับนี่ มาให้เพื่อนรับชมเลยเป็นพระหายากของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับชื่อเต็มๆเลยนะฮะจะเรียกว่าพระพุทธมงคลศรีศากยมุนีไชยปราการนะครับเอ๊ะหลายท่านอาจจะฟังว่าชัยปราการชื่อคุ้นๆนะครับ พระเครื่องรุ่นนี้นะครับ อย่างที่ท่านคุ้นๆเลยก็คือจัดสร้างในวาระเดียวกับ พระกริ่งแล้วก็พระชัยวัฒน์ชัยปราการนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับจะสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับปลุกเสกในวาระเดียวกันเลยเพื่อ ฉลองพระประธานของวัดต้นขนุนนะครับก็คือวัดที่จัดสร้างพระ กริ่งแล้วก็พระชัยวัฒน์ชัยปราการนั่นเองนะครับ ทำพิธีปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับในวาระนั้นก็มีเหรียญด้วยนะครับมีเหรียญด้วยเดี๋ยวผมจะรีเสิร์ชภาพให้ดูว่ามี หน้ากล่องเขียนเลยนะครับว่าหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกแล้วก็มีรูปพุทธาภิเษก ที่หลวงปู่โต๊ะเนี่ยได้ไปปลุกเสกพระเครื่องรุ่นนี้ด้วยนะครับสำหรับ พระบูชารุ่นนี้นะครับหลายท่านอาจจะเรียกว่าเป็นเชียงแสนหลวงปู่โต๊ะนะครับบางท่านก็เรียกว่าพระบูชาชัยปราการบ้างนะครับชื่อเต็มของท่านคือชื่อพระพุทธมงคลศรีศากยมุนีไชยปราการนะครับเป็นพระเครื่องที่หายากของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาแสวงหากันมากเหลือเกินเพราะว่าเป็นพระหายากนะครับแล้วก็มีพุทธศิลป์ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับถ้ามองจากมุมนี้ก็เป็นการล้อพิมพ์เขาเรียกว่าสิงห์หนึ่งอ่าเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับแบบนี้สิงห์หนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีว่าสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามต่างกันยังไงนะครับขอเล่าประวัติโดยย่อของพระเครื่องรุ่นนี้ก่อนนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับหลายท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่โต๊ะไปจัดสร้างวัตถุมงคลที่วัดต้นขนุนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่มีขนาดประมาณห้านิ้ว ทำไม หลวงปู่โต๊ะไปจังหวัดเชียงใหม่มีความผูกพันกับสองวัดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดต้นขนุน อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็อีกวัดหนึ่งก็คือวัดพระธาตุสบฝางนั่นเองนะครับสำหรับ สองวัดนี้เราจะคุ้นๆกันอยู่แล้วพระธาตุสบฝางเราก็จะได้ยินเหรียญนะครับเรื่องพระธาตุสบฝางนะครับเหรียญที่เป็นครึ่งองค์ของหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ พระไม้แกะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ก็ สำหรับพระปิดตาไม้แกะนะครับ หรือไม้ยิ้วดำแกะเนี่ยก็ออกพระธาตุสบฝางเหมือนกันนะครับ ผมจะเล่าโดยย่อก็คือ อย่างนี้นะฮะว่า ท่านพระครูวุฒิยา พิสิทธิ์นะครับ เจ้าอาวาสวัดต้นขนุนนะครับ ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอแม่อาย แล้ว ที่สำคัญกว่านั้นคือท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสบฝางนั่นเองนะครับ ฉลองการสร้างพระประธานที่วัดต้นขนุนนะครับ ท่านจึงมีการจัดสร้างพระกิ่ง แล้วก็พระชัยวัฒน์ขึ้นมานะครับ พระกิ่งพระชัยวัฒน์รุ่นนี้ มีการปลุกเสกเหรียญด้วยในวาระเดียวกันนะครับ แล้วก็มีพระบูชาที่เอามาให้เพื่อนรับชม อยู่นี้นะฮะ อ่า ก็คือพระบูชาเชียงแสนของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ สำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการพุทธศิลป์เขาเรียกว่าเป็นพุทธศิลป์สิงห์หนึ่งนะครับ สิงห์หนึ่งมาจากตรงไหนนะครับ คือ ดูเส้นสังกติตรงนี้นะครับ นี่แบบตรงนี้นะ เหนือราวนมเนี่ยเขาจะเรียกสิงห์หนึ่ง ถ้าเป็นสิงห์สองเนี่ย สังกติจะเลื่อนมาใต้ราวนมนะครับ แล้วก็ การนั่งนะครับ นี่แบบนี้ขัดสมาธิเพชรนะครับ ถ้าเกิดเป็นสิงห์สองเนี่ยเป็นสมาธิราบแล้วนะครับ สิงห์สามเนี่ยก็จะเป็นสมาธิราบเกตเปลวเพลิงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพุทธศิลป์ของสิงห์หนึ่งเลย นี่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมข้างล่างกันนะครับ นี่นะครับเขียน พระพุทธมงคลศรีศากยมุนีไชยปราการนะครับ นี่แบบนี้เลย ขนาดห้านิ้วนะครับ พบเจอแต่ขนาดห้านิ้วนะครับ ดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ เป็นพุทธศิลป์ที่ค่อนข้างสวยเป็นอย่างมากนะครับ นี่ ห้านิ้วนะครับ สิงห์หนึ่ง อ่า เรามารับชมด้านฐานกันนะครับนี่ เป็นลักษณะดินไทยนะครับ ถ้าเราพิจารณากันดูข้างในครับนี่ แบบนี้ครับ แล้วก็มีการเทปูนทับอีกทีหนึ่ง สันนิษฐานกันว่าด้านในเนี่ยน่าจะมีการฝัง วัตถุมงคลไว้ข้างในด้วยนะครับ เพราะว่า ธรรมดาแล้วมีการเทดินไทยเนี่ยไม่น่าจะมีการเทปูน ปลาสเตอร์ทับอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้การ เททับอีกทีนึงอาจจะมีการบรรจุของอยู่ด้านในนะครับ อ่า ก็เลยทำให้ มีการเทแบบนี้นะครับ รับชม พระพักตร์สวยงามนะครับ นี่ครับเกตแบบนี้เลย เดี๋ยวมารับชมใกล้ๆกันนะครับ มีบริเวณองค์พระ การเขียนนี่จะเป็นลักษณะการเหมือนกระสิวตอกนะครับ ไม่ใช่เป็นการกอนะ นี่แบบนี้ เขาเรียกว่าพุทธศิลป์เนี่ยงดงามมากนะครับ หลายท่านไม่ค่อยพบเจอนะ เรียกได้ว่าเป็นพระเครื่องที่หายากอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมพีนะครับสำหรับพระบูชานะครับ เราอาจจะคุ้นตากับพระนาคปกพระประธานนะครับ หรือว่าองค์พระแม่กวนอิม หรือว่าองค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ แต่ องค์พระเชียงแสนแบบนี้นะครับ พบเจอได้ยากมากเลย เรียบร้อย สวยงามครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มี พระพุทธมงคลศรีศากยมุนีไชยปราการแบบนี้นะครับ อยากแบ่งปันผมกินตลาดพลูก็ แอด ไอ ดี ไลน์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ วันนี้ผมกินตลาดพลูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ